คนหนึ่งก็ลากยาวหรือถ้าจะเล่นโน้ตถี่ทั้งคู่ต้องเหมือนแคนนอนกัน คือต้องเหมือนถามตอบอะ
อืม
เด้เด้เด้ปะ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 
แต่แบบ
ไม่ใช่เย้นี่เด้นี่กันพร้อมกันหมด
เออ
อ๋อ
ตีค่ะ
โอเคค่ะ
ตีกันค่ะ
เอาแบบ
ยังไงดีวะ
เดี๋ยว อยู่ในช่วงหายใจเขาอะ
ได้ลอยลอย
หรือว่าโชคชะตาส่งเราให้เกิดมาคู่กัน ฉันไม่ว่าเจอเธอบนโลกที่กว้างใหญ่
ไป
หรือเพราะโชคบังเอิญ
ของบังเอิญ เราได้รู้
รู้ใจ และฉันก็บังเอิญได้รักเธอคนนี้
เมื่อเส้นได้บางๆเชื่อมโยงให้ใจได้ผูกพัน คิดไม่เพราะอะไรแค่ตาสบตาเท่านั้นก็ซึ้งใจ
ฉันไม่รู้จริงๆเหตุผลอะไรไม่สำคัญแค่ใจตรงกันก็เกินพอแล้ว
รักเธอ รักเธอ รู้เพียงเท่านั้นแม้เราบังเอิญได้พบกัน
หรือฟ้าบันดาลให้พบเธอ
เราโชคดีที่เราต่างคนค้นเจอ
ใช่
แค่เสี้ยวนาทีที่พบเธอหัวใจก็บอกให้รู้เรารักกัน
อ่าฮะ ดีนะ ใช่
ฉันเพิ่งรู้อดีตคืออีกครึ่งชีวิตที่หายไป
ชีวิ
รู้ว่าเติมใจของฉันให้เต็มได้
ตที่หายไป ฉันรู้เพียงเธอทำให้ฉันสุขใจตั้งมากมาย
เมื่อเธอทำให้รั
รู้รักคือ
ก เพราะรักเธอคน
เพราะเธอ คนนี้
นี
ดี้นะถ้าจะเล่นแคนนอนตรงนี้อะ ตั้งแต่พอพี่ไบร์ทร้องน้องเนสเล่นแคนนอนใช่ปะ
ใช่ค่ะจะเป็น
ใช่ก็ดีนะ
ค่ะ
แต่ว่าเมื่อกี้พี่ไบร์ทโน้ตนั้น
ไม่ลองดูครับลองเฉยๆ
อ๋อ
มีในหัวอยู่แล้วครับเดี๋ยวลองมั่วๆไปก่อน
อ๋อโอเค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 ไม่เอาคู่สองนะ
โอเค <laughs> จริงๆมันเธอทำให้รักเพราะเธอคนนี้ หรือว่าจะ
อีกครึ่ง
ครึ่งชีวิตที่หายไป
ที่หายเธอคืออีกครึ่งชีว
รู้ว่าเธอิเติมใจ
ตที่หายไป
ของฉันให้เต็มได้
ดี
ฉันรู้เพียงเธอทำให้ฉันสุขใจตั้งมากมาย
ก็เธอทำให้รั
รู้รักคืออะไรก็
ก เพราะเธอคนนี้
เออ
มือฉันได้บางๆเชื่อมโยงให้ใจได้ผูกพัน
เออ
คิดไม่เพราะอะไรแค่ตาสบตาเท่านั้นก็ซึ้งใจ
เออ
ฉันไม่รู้จริงๆเหตุผลอะไรไม่สำคัญ
เออ
แค่ใจตรงกันก็เกินพอแล้วรักเธอ
ดี
รักเธอ
ดี
รู้เพี
โอ้
ยงเท่านั้
ยชอบตรงนี้ที่เดิมไป
น แม้เราบังเอิญได้พบกัน
หรือฟ้าบันดาลให้พบเธอ
เราโชคดีที่เราต่างคนค้นเจอ แค่เสี้ยวนาทีที่พบเธอหัวใจก็บอกให้รู้เรารักกัน เธอคือคนที่รอคนที่ใจ ขอมาฟ้าส่งเธอมาให้กัน
ดี
โอเคไหม
ดีเออเป๊ะเป๊ะ
ก็จะรักเธอ มั่นใจ
ว่าเธอคือคนนั้นรักเธอ
เออ
รักเธอ
ลากไว้
บังเอิญได้พบกัน
หรือฟ้าบันดาลให้พบเธอ
ดีไป
เราโชคดีที่เราต่าง
คนค้นเจอ
แค่เสี้ยวนาทีที่พบเธอหัวใจก็บอกให้รู้เรารักกัน
ไหนลองยืนร้องแล้วแบบว่า ไหนลองยืนร้องแล้วแบบลองส่งอารมณ์กันดีๆ improvise ซิว่าเป็นไง
โอ้เมื่อกี้ได้รูปสวยๆตั้งหลายรูป
ไม่อัดไว้อะ อัดไว้ไหม
ไม่ครับ
เออ
อัดตั้งอัดไว้ก่อนก็ได้เนาะ
เผื่อแบบคิดไม่ออก
เปิดเนี่ย
ถือไว้ เออเอาเป็นแทนไมค์ไปเลย
เอา
พร้อมนะ
งั้นได้อัดด้วย
เอออัดไว้อัดไว้
ส่งอารมณ์อะฮะ
ครูอยากดูว่า ตอนนี้ลูก improvise เราไม่ได้ fix นะ ใช่ไหมมันไม่ได้ fix ว่ามันเป็นยังไงทีนี้ถ้าเรามันสดแล้วมันไปได้สวยงามทุกครั้งมันดีแต่ถ้ามันไม่นี่เนี่ยมันต้อง
ครับ
fix อย่างเช่นแบบอันนี้ขอเอาไว้อันนี้ขอตัดออกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไปต้อง fix อยู่แล้ว <laughs> เดี๋ยวลืม
<laughs> เออต้อง fix อะเดี๋ยวไปเรียนเพลงนี้กับใคร เพลงนี้ต้องเรียนกับใคร
ครูปุ้มครับ
ครูปุ้มโอ้ยสบาย ลองอัดไว้ก่อนแล้วไปลองให้ปุ้มฟังแต่ครูขอดูว่ามันเป็นยังไงอัดไว้
ค่ะ
หรือเพราะโชคชะตาส่งเราให้เกิดมาคู่กัน ฉันถึงได้เจอเธอบนโลกที่กว้างใหญ่
หรือเพราะความบังเอิญที่ทำให้เราได้รู้ใจ และฉันก็บังเอิญได้รักเธอคนนี้
เมื่อเส้นได้บางๆเชื่อมโยงให้ใจได้ผูกพัน คิดไม่เพราะอะไรแค่ตาสบตาเท่านั้นก็ซึ้งใจ
ฉันไม่รู้จริงๆเหตุผลอะไรไม่สำคัญแค่ใจตรงกันก็เกินพอแล้ว รักเธอ
รักเธอ รู้เพียงเท่านั้นแม้เราบังเอิญได้พบกัน
หรือฟ้าบันดาลให้พบเธอ
เราโชคดีที่เราต่างคนค้นเจอ แค่เสี้ยวนาทีที่พบเธอหัวใจก็บอกให้รู้เรารักกัน โอ้โห ลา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  โอ้ yeah yeah ฉันรู้ว่าเธอคืออีกครึ่งชีวิตที่หายไป รู้ว่าเธอเติมใจของฉันให้เต็มได้
ฉันรู้เพียงเธอทำให้ฉันสุขใจตั้งมากมาย รู้รักคืออะไรก็เพราะเธอคนนี้
เมื่อฉันได้บางๆเชื่อมโยงให้ใจได้ผูกพันคิดไม่เพราะอะไรแค่ตาสบตาเท่านั้นก็ซึ้งใจ
ฉันไม่รู้จริงๆเหตุผลอะไรไม่สำคัญ แค่ใจตรงกันก็เกินพอแล้ว รักเธอ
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 รักเธอก็รู้เพียงเท่านั้น แม้เราบังเอิญได้พบกัน
หรือฟ้าบันดาลให้พบเธอ
เราโชคดีที่เราต่างคนค้นเจอ แค่เสี้ยวนาทีที่พบเธอหัวใจก็บอกให้รู้เรารักกัน เธอคือคนที่รอคนที่ใจ ขอมา ฟ้าส่งเธอให้กัน
ไม่ว่านานเท่าไร ก็จะรักเธอ มั่นใจว่าเธอคือคนนั้น
รัก รักฉันรักเธอ
แม้เราบังเอิญได้พบกัน
หรือฟ้าบันดาลให้พบเธอ เราโชคดีที่เราต่าง
คนค้นเจอ
แค่เสี้ยวนาทีที่พบเธอหัวใจก็บอกให้รู้เรารักกัน
รอบเมื่อกี้นี่ดีกว่า แต่ว่า ทั้งหมดทั้งมวลแล้วก็โอเค ต้อง fix แหละ เพราะว่า ของเนสเนี่ยยังใกล้เคียงจุดที่ไม่แตกต่างมาก แต่พี่ไบร์ทนี่มีโน้ตแบบบางที <laughs> มีโน้ต
ได้ตลอดทุกครั้ง
suspension มีโน้ตแปลกอะตัวนายตัวแบบอะไรอย่างนี้เข้ามา ซึ่งการมีโน้ตพวกนั้นน่ะมันทำให้เพลงอย่างเมื่อกี้เนี้ยค้นเจออะไรพวกเนี้ยตัว 7 ตัว 9 อะไรพวกเนี้ยเฮ้ยมันฟังเพราะอะ
คนที่รอคนที่ใจ เขามา ฟ้าส่งเธอให้เธอ
เมื่อกี้เนี้ย ซึ่งเพราะฉะนั้นคือ <laughs> ก็ต้อง fix น้องเนสเนี่ยยังโอเค คือแบบ อยู่ในกรอบของพี่ไบร์ทไปเรื่อยเลย
เข้าผีออก
เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแบบว่าบนเวทีอะเนาะ
ครับครับ
ตอนจบอะครูน็อต ไบร์ทตกลงจะจบคำพูดหรือจะจบอะไร ครูว่าจบคำพูดหรือจบประสาน
เพราะว่ามันน่าจะจบแบบประสานนะ
ประสาน
เห็นไหม
ประสานยังไง
Hey yeah yeah
เออใช่ดีกว่า
Hey hey yeah yeah yeah
Hey yeah yeah yeah
พี่ไบร์ทลง นี่ขึ้นซ้าย
yeah yeah yeah
ง่าย แล้วก็แบบ
แต่พอเข้าเพลงอะลืม
feel นะ feel นะ เออไม่หรอกคือถ้าโน้ตมันส่งมามันไม่ใช่โน้ตยาก
แต่ในคนลืมทุกทีเลย
อัดไว้
Hey อัดแล้วด้วย
จบพร้อมกันด้วยนะ
ด้วยครับ
เอาเหรออัดแล้วด้วยเหรอ
อัดแล้วก็ลืม
ตอนแรกนัดกันแล้วฮะว่าจะจบอย่างนี้
เออ
แต่ก็
เมื่อกี้ไปขึ้นโน้ตสูงเชียว
แล้ว
แต่มันก็ฟังได้ไม่ใช่หรอ
จบให้พร้อมกันนะ เย้เย้
Hey yeah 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 yeah
เขาเฟดตอนหลังเนี่ยดนตรี
เออ
Hey yeah
สาม ไม่เอาแบบนี่จบนี่ยังแบบ นี่ยังลากอยู่
ยังหอนอยู่
เย่เย่พอ3 1 2 3คือเราให้มัน fade out ด้วยเสียงเราให้มันเหมือนเป็นลมอะจังหวะที่3เราก็หยุดพร้อมกันไม่เอาแบบต่างคนต่างไอ้นี่นะ ครูว่าตอนต้น improvise มันยังงงๆอยู่นะ
ใช่
เพราะว่าเมื่อกี้เนี้ยมันมีลูกซ้ำกันต้องนัดนะลองดูว่าครูว่าน้องเนส เวลาลากอะลากลอยมี airy หน่อยๆมีลมอะเสียงสวยมาก
ลากลอยเลยใช่ไหมคะ
เอ๋
อ๋อให้ไบร์ทค่อย
มีบ้าง
ทิ้งทิ้งทิ้ง
แต่เดี๋ยวใช่
โอเคค่ะ
เพราะว่าเสียงผู้หญิงอ่ะมันให้ความรู้สึกของงานแบบล่องลอย แล้วมันจะรู้สึกถึงความอ่อนหวานและน่ารักแต่ถ้าผู้หญิงมาปาดีดาปัดปัดครูว่ามันอาจจะแบบ <laughs> นึกออกปะ ครูว่ามัน character มัน
ปะดะปะดะปะปะปะดะปะดะปะ
ครูว่านั้นมันไม่ค่อยนี่แต่สุดท้ายแล้วคือลองไปร้องให้ครูปุ้มดูว่าเป็นยังไงเพราะว่าครูปุ้มดู
เฮ้ยเราส่งการบ้านแล้วเห็นไหมครูปุ้มบอกให้ไปคิด improvise
อ๋อครูไม่คิด improvise
ใช่ค่ะเย้วันนี้ได้ส่งการบ้านนิดๆหน่อย
โอ้ยจริงไปต้องนึกไอ้ต้องคิดไอ้รักเธอตอนหลังอ่ะนึกไม่ออกเลยว่า
รักเธอตอนไหน
รักเธอรักที่ต้องสวนนะคะใช่ไหมหรือว่า
นี่ใช่ป่ะ
อ๋อสุดท้าย
นี่อันนี้
เมื่อกี้ก็ร้องมั่วๆ
เอาใหม่เอาใหม่มา
อ่ะลองดู
ไม่ว่านานเท่าไรก็จะรักเธอ มั่นใจว่าเธอคือคนนั้น
รักเธอฉันจะรักเธอ
เนี่ยนะครูกำลังคิดอยู่ว่า ถ้าพี่ไบร์ทสามารถทำให้ ปกติถ้าลูกเนี้ยพี่ไบร์ทเขาจะใช้ประจำครูรู้เลยรักเธออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะแบบใส่ ลองคิดอะไรที่ต่างจากอันนี้ไหมแล้วเขาจะเซอร์ไพรส์ว่าพ่อเนี้ย คือเดาได้เลยว่าไบร์ทต้องทำอย่างนี้แน่ๆเราจะได้เรียกความต่างจาก
ใช่ครับยังไม่ได้นึก
commentator แต่คนที่ดูเห็นครูว่าถ้าเล่นลูกเมื่อกี้เนี้ยอาจจะซ้ำ
ของไบร์ทเล่นลูกอะไรเมื่อกี้
อ่ะเดี๋ยวครูเปิดดนตรี
ไม่รู้ร้องอะไรดีไง ถ้าแรปมันก็ไม่ใช่ละ
ถ้าแรปนี่ก็ไม่น่าใช่
โอเค
คือถ้าแรปเนสคุณต้องแรปด้วย
ฉันรักเธอ
เฮ้ยมันเข้านะ เราเป็นสาว
ไม่ได้
เราสาวโบกรถ
มูดเพลงมันนี้
พอมูดเพลงมันเนี่ยนะ
ถ้าร้องคนเดียวไปแรปไปแล้ว
ไม่ใช่ แต่ละครอ่ะมันไม่หวานเลยอ่ะ
หรอ
โคตรอินดี้เลยละครอ่ะ
หรือว่าจะ รักเธอก็เพราะฉันรักเธอก็มีแต่ฉันและเธอจะไปจะไปแต่เธอเธอจะรู้ว่า เธอต่างกันใจเราต่างกันคนเจอบอกให้ดูถ้าจะไปอะไรอย่างนี้เหรอ
เธอ หัวใจ
ก็บอกให้รู้เรารักกัน
เรารักกัน
คือท่านี้ก็คือ วิญญาณพี่ไบร์ทสิงเลยแหละคืออันเนี้ยคือถ้าโผล่มานะสมมติ
ของครูน็อต
เอากินได้
ครูอยากให้กินอ้วนแล้ว
เอาเหรอ
แม่ไว้เห็นอะไรหน่อย ไม่รู้ว่าเป็น
ไบร์ท อ่ะ อันนี้ท่อนไหนเนี่ยน่าจะเนี่ยละ ก่อนถึงเมื่อกี้เนี่ย
เราโชค
ดีที่เราต่างคนค้นเจอ แค่เสี้ยวนาทีที่พบเจอหัวใจก็บอกให้รู้เรารักกัน
เธอคือคนที่รอคนที่ใจ โอ้ย ฟ้าส่งเธอให้กัน
ไม่ว่านานเท่าไรก็จะ รักเธอ
มั่นใจว่าเธอคือคนนั้น
เฮ้ baby ฉันรักเธอ
เราบังเอิญได้พบกัน
ฉันนั้น
ทุกครั้งที่สบสาย
ตากันนึกคิดถึงเธอเฮ้
เราโชคดีที่เราต่างคนค้นเจอ
จริงๆครูปุ้มก็จะให้ไปใส่แรปมาฮะ
อะไรนะ
จริงๆครูปุ้มก็บอกให้ไปใส่แรปมา
ก็ได้
ก็ได้ก็เมื่อกี้อย่างเมื่อกี้เนี่ยที่ครูทำอย่างเมื่อกี้
มันแบบ
มันได้อยู่